โรงแรมผีภาคเหนือ คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของโรงแรมดังกลางเมืองเชียงใหม่แห่งหนึ่งไหมครับ โรงแรมใหญ่โตหรูหราที่ตั้งอยู่ใกล้วัดและโรงพยาบาล ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบไปพักเพราะราคาถูก แต่คนในพื้นที่ไม่มีใครกล้าเฉียดกรายเข้าไป เพราะเขาลือกันว่า ที่นั่นไม่ได้มีแค่ผีหนึ่งหรือสองตัว แต่ทุกตารางนิ้วของโรงแรมเต็มไปด้วยสัมภเวสีที่ยืนเบียดเสียดกัน รอคอยแขกหน้าใหม่ โดยเฉพาะใครที่เผลอลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับน็อตช่างภาพหนุ่มที่ขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ช่วงหน้าหนาว เขาจองโรงแรมนี้ผ่านแอป เพราะเห็นว่าลดราคาหนักมาก คืนนั้นเขาไปถึงโรงแรมตอนตีหนึ่ง บรรยากาศโรงแรมดูเก่าแต่โออาล็อบบี้เงียบกริบ พนักงานต้อนรับยื่นกุญแจห้องชั้นสี่ให้ด้วยสีหน้าเรียบเฉย พร้อมกำชับแปลกๆว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องสนใจนะครับ และถ้าตื่นมากลางดึก อย่าลืมตาเด็ดขาด ให้หลับต่อจนเช้า น็อตคิดว่าพนักงานคงอ่ำเล่น เขาขึ้นห้อง อาบน้ำ แล้วล้มตัวลงนอนด้วยความเพลีย แต่พอเคลิ้มจะหลับ เขารู้สึกถึงความผิดปกติ อากาศในห้องที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ จู่ๆก็อุ่นขึ้น และเริ่มมีกลิ่นเหม็นอับเหมือนกลิ่นเสื้อผ้าเก่าๆลอยมาแตะจมูก ตามมาด้วยเสียง สวบ สาบ เสียงเหมือนมีคนเดินลากเท้าไปมาบนพรม ไม่ใช่แค่คนเดียว แต่เสียงฝีเท้านั้นดังมาจากทั่วทุกมุมห้อง เหมือนมีคนนับสิบคนเดินวนเวียนอยู่รอบเตียงเขา ใจของน็อตเต้นรัว เขาจำคำเตือนของพนักงานได้แม่น อย่าลืมตา เขาพยายามข่มตาหลับ แต่เสียงเหล่านั้นเริ่มรุกรานเข้ามาไกล เขารู้สึกได้ถึงลมหายใจรดต้นคอ รู้สึกถึงแรงยุบของเตียงเหมือนมีคนขึ้นมานั่งข้างๆ และเสียงกระซิบที่ดังข้างหูซ้ายที ขวาที ตื่นสิ ลืมตามาดูพวกเราสิ พวกเราอยู่เต็มเลย ความกลัวพุ่งถึงขีดสุด แต่สัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นมันห้ามยาก น็อตเผลอ ลืมตาขึ้นมาแวบหนึ่งในความมืด แสงไฟสลัวจากถนนส่องลอดผ้าม่านเข้ามา ภาพที่เขาเห็นทำเอาเลือดในกายเย็นเฉียบ ในห้องนั้นไม่มีที่ว่างเหลือเลย ทุกพื้นที่ บนเก้าอี้ หน้าทีวี บนหัวเตียง แม้แต่บนเพดาน อัดแน่นไปด้วยวิญญาณนับร้อยดวง ทั้งคนแก่ เด็ก ผู้หญิงเลือดท่วมตัว คนคอขาด พวกเขายืนเบียดกันแน่นขนัด ห้อยโหนกันระเกะระกา และทุกสายตา นับร้อยกูกำลังก้มลงมาจ้องที่น็อตเป็นจุดเดียว น็อตร้องลั่นห้องแล้วสลบไปทันที ตื่นมาอีกทีตอนเช้า เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ล็อบบี้ พนักงานบอกว่ารปภไปเจอเขานอนสลบอยู่หน้าลิฟต์ตั้งแต่ตีสาม น็อตเช็คเอาท์ทันที และสาบานว่าจะไม่เหยียบที่นั่นอีก แต่สิ่งที่ติดตาเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ คือภาพของผีตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ปลายเตียง มันแสยะยิ้มและพูดว่า เสียดายจัง ห้องมันเต็ม ไม่งั้นจะชวนให้อยู่ด้วยกันตลอดไป
ถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าฟังต่อในคอมเมนต์ และฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ